สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update วันพฤหัสที่ 21 มีนาคม 2562 ราคาทองสปอตในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,320 ดอลลาร์นะทองคำช่วงนี้สดใสเหลือเกินนะคะ ทองแท่งในประเทศ ช่วงเช้าเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมา 150 บาทนะคะ ราคาขายออก 19,750 บาทนะคะ ช่วงบ่ายขยับราคาเป็นครั้งที่2นะคะ ราคา ขายออก 19,800 บาทนะคะ ซึ่งทองคำได้รับปัจจัยบวกนะคะ หลังจากการประชุมเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมาเฟด มีมติ ตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเฟดบอกว่าปีนี้ไม่ปรับดอกเบี้ยนะคะ ก็เลยเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำในช่วงนี้นะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ อาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้างในช่วงกลางคืนนะคะ ประเด็นอะไรที่ทำให้มองว่าทองคำอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะ คืนนี้ มีการประชุม สุดยอดผู้นำของทางสหภาพยุโรปหรือ EU นะคะ ประเด็นที่จะพิจารณาก็คือจะเลื่อนกำหนด basis ออกไปนะคะ จากเดิม 29 มีนาคมนะคะ อันนี้ต้องรอดูประเด็นนี้ แต่คิดว่านะคะทาง EU เนี่ยน่าจะยอมให้เลื่อนกำหนดออกไปนะคะ เพราะถ้าเกิดไม่เลื่อน อังกฤษจะต้องออกจาก EU แบบไม่มีข้อตกลงหรือว่า no deal ตรงนี้ก็จะกระทบกับ เศรษฐกิจอังกฤษเศรษฐกิจของยุโรปด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าสหภาพยุโรปน่าจะยอมให้เลื่อน ประเด็นตรงนี้อาจจะทำให้นักลงทุนรู้สึกสบายใจนะคะว่า อังกฤษอาจจะไม่ต้องออกจาก EU โดยไม่มีข้อตกลงนะคะ ทองคำอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้าง ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศคืนนี้นะคะ ก็น่าจะออกมาดีด้วยดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจก็น่าจะออกมาดีนะคะ มันทองคำขึ้นแรงอาจจะมีแรงเทขาย แต่ว่าคิดว่านะคะแรงเทขายอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะ แนวรับ ระยะสั้นก็คือ 1,310 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็แนวรับสำคัญ 1,300 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งในส่วนของ แนวรับนะคะในการเข้าซื้อก็อยู่ 19,600 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านด้านบนนะคะ 19,800 บาทนะคะ แล้วก็ 19,850 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ